สวนนี้ทำไว้ด้วยใจรัก
อุ้ย ต้นนิดเดียวเองอะ
ใช่เหรอ
เออ คือแพ็คมาดีมากอะ ฮะ
ก็เราสั่งมา มันไม่ใช่กล่องสุ่ม
เอาเซอร์ไพรส์คือเราไม่รู้ไงว่าเราสั่งอะไรไปบ้าง คือสั่งจนลืมอะ
อ้าว เฮ้ยใช้คำนั้นไม่ได้
สั่งหลายเจ้าเกิน
ผู้ชมอย่าไปเอาผู้ชมอย่าไปเอาลอกเลียนแบบนะครับไอ้แบบสั่งแล้วจำจำไม่ได้ เราต้องจำได้ดีเราสั่งอะไรไปจริงไหมท่านผู้ชม เห็นยังเห็นยังเห็นอะไรยังบุกก็ยังไม่เห็นหรอก
ใช่เหรอเนี่ย
โอ้ เอาอีกแล้วแมงกะบี้
ไม่ใช่แมงกะบี้ดู มันหลายวันมาเนี้ย มันก็จะเหลือง ก็ต้องตัดทิ้งถ้าเหลือง
แล้วแบบนี้พอมาเราต้องเอาไปทำอะไรต่อมั้งครับ แกะออกมาแล้ว
ก็จะเอาไว้ในที่ร่ม จนกว่าต้นมันจะหายเหี่ยวหาย หายเฉา กว่ามันจะฟื้นตัว ส่วนใบที่เหลืองก็ต้องตัดทิ้ง เดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่
แต่อันนี้ต้นเล็กๆน้อยๆเยอะนะเนี่ย
นั่นแหละมันเหลืองไงต้นมันน้อยอ่ะ ดูดิ เออ เห็นไหม เนี่ยใบเหลืองเงี้ย ก็ต้องตัดทิ้ง ตัดทิ้งเลยไม่ต้องเสียดายมัน เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาใหม่เอง
แต่มันใบเล็กใบน้อยเยอะนะ
อันนี้เขาเรียกว่า วัวแดง
วัวแดง
เนี่ย ตัดทิ้งไปเลยเดี๋ยวมันก็เกิดมาใหม่ ใบเสีย นี่ก็นี่ก็เริ่มเหลืองแล้ว
อืม
ตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องไปเสียดายมัน ก็พอเราแกะเสร็จใช่ไหมเราก็เอาไปรดน้ำ เอาไปรดน้ำแล้วก็ทิ้งไว้ในที่ร่ม
อืม
จนกว่ามันจะฟื้นตัว ก็ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งก็ฟื้นตัวแล้ว อาทิตย์สองอาทิตย์ ถ้าพื้นที่ใกล้กันส่งเร็วมันก็จะไม่เหลือง จะไม่ช้ำ ก็จะพักฟื้นเร็ว แต่ถ้าห่างไกลกันก็จะ มี มีสภาพแบบนี้ คือใบมันจะเหลือง อ้าว เงียบเชียว
นะครับ อ่า วันนี้ก็จบแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ
ลูกตาย